ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกบอีกแล้วนะคะ วันนี้พอดีกบมีนัดทานข้าวกับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวกบจะเก็บบรรยากาศคาสิโนมาให้เพื่อนๆชมนะคะ เพราะว่าไปกินข้าวในคาสิโนเนาะเดี๋ยวกบจะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปแล้วค่ะ ไปกันไปกันกบพอดีเพื่อนบอกว่าออกมาหรือยังนะคะ ตอนแรกกบว่ากบจะเก็บบรรยากาศข้างหน้ากบอาจจะถ่ายเร็วนะ เดินไปฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บเพราะว่าตอนนี้เพื่อนก็คงจะรออยู่นะ
Club ยังไง Pub365
นี่ค่ะถึงแล้วพับเท่าไหร่5อะไร365
Italy Steak เป็น Italy Steak ตอนนี้ความเร็ว
เราก็จอดแถวนี้เหรอที่เรา
Yes, ma'am. Just for you only.
เราเคยมาที่นี่ไหมที่รักไม่เคยใช่ไหม
ได้มาประจำครับได้
<laughs> มาเข้าห้องน้ำนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋ามาถึงแล้ว คาสิโนนี้นะคะ ไปกันเลย นี่โรงแรมนี้ไปเข้าไปข้างในกันนะคะตัวอะไร โอเคโอเค <laughs> Thank you. <laughs> You too. ไหนว่า365อยู่ไอ้ถือโทรศัพท์ให้หนูหน่อยหนูจะเราเข้ามาแล้วนะคะ แต่จะมีที่ตรวจนะคะ เราต้องตรวจนะคะเขาให้เรายืนตรงนั้นแล้วก็ตรวจนะคะ ทางเข้าอ่าฮะทางเข้ามาเลยนี่ ตอนนี้กบเดินมาข้างในแล้วมันร้านมันอยู่ตรงไหนกบยังไม่เห็นเลยอ่ะฮะอ๋อเดินไปตรงคาสิโนที่เราอ้าวไม่สบายเหรอเรากำลังเดินเข้ามานะคะ เพราะว่าไม่รู้ร้านนะคะ กบก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย <laughs> ไม่รู้ร้านว่าอยู่ตรงไหนนะคะเพื่อนๆจ๋าอ๋อเรามาเจอคาสิโนแล้ว ที่เราเดินเข้าไปแล้วก็เจอลิฟต์ แถวแถวลิฟต์แถวผับอ่ะที่รัก โอเคจ้ะ นี่ค่ะเราเดินเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าบางคนก็ไม่ใส่แมสนะคะ เขาก็ไม่ใส่แมสนะบางคนก็ไม่ใส่แมส ก็จะมีคนเดิน นี่ค่ะร้านที่เราจะไป เข้าไปนะคะ Pub365 นี่ค่ะร้านนี้นะคะนะมาดูกัน ก็จะมีคนมาเล่นคาสิโน นี่ค่ะเราจะเข้าไปร้านนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราคุณโรสมาเนาะ นี่ค่ะ
No, I've been at them for a long time.
อาหารที่พวกเราสั่ง มานะคะอันนี้เรียกว่าอะไร
Back when they had that Bernie Kosar.
Yeah, Kosar, yeah, Kosar, yeah.
คุณโรส chicken wing นะคะรสชาติก็จะ มี
That was last time he was great.
เกาหลีแล้วก็ เห็ดบาร์บีคิว
Last time he was great, back in the 80s.
That was back in the 80s.
แล้วก็อันนี้ก็เป็น
Yeah.
เฟรนช์ฟราย
Man, you that old man? A young bug over here, you know?
อันนี้ก็คือ
Grew up around it though.
แม็ก ชีส
Grew up watching Bernie Kosar and all that.
น่ากินไหม น่ากินมาก นะคะเพื่อนๆ
Yeah, grew up watching Bernie Kosar.
จ๋า อันนี้กบก็สั่ง drink มานะ
Oh, like I said, that was the last time he was great.
Oh, yeah.
Since it's been downhill since then. Like I said, I'm waiting for Mayfield, but
คุณโรส say hi หน่อย
I don't know.
You talking about the Bengals.
Yeah.
Bengals did something back in the 80s. Went to the Super Bowl.
ชวนเพื่อนๆ มากินด้วยกัน
<laughs> Yeah.
They lost to 49, I believe. Yeah. I think 49, Atlanta, yeah.
<laughs> คุณ โรส
What's college football?
จ้าเอ
What's college football? Okay.
Can't fish.
Oh, yeah?
I mean, no water, all the water, like the lakes and all that stuff. No, I think I'm good. Yep, thank you.
โอ้ยอันนี้น่ากินมากอันนี้อะไรคุณโรสอะไรปลาเหรอ
Uh-huh.
ไก่ทอดเหรอ
Fish, right?
This fish, yeah.
Fish.
ปลา
Fish and chip nice.
อู้ อู้ อันนี้น่ากิน กบก็ชอบนะปลาโอ้ยน่ากินมากๆเลยค่ะ แต่อันนี้อร่อยมาก ที่รักอันนี้อร่อยมากหนูชอบ Thank you เราก็จะมาลองลุ้นดูนะคะอีก มา พอดีกบมาเอา พอดี หลานไม่ค่อยสบายนะคะก็เลยออกมาจากร้านอาหาร คุณโรสก็เลยออกมาจากร้านอาหารแล้วกบก็เอา อาหารมาส่งคุณโรสในห้องนะคะ คุณโรสกับสามีกับลูกสาวน่ารักมากเดี๋ยวกบขอใส่แมสก่อนนะเพราะว่า ลมมันแรงแล้วมีฝุ่นนะคะ แล้วทำให้เราแพ้ได้เนาะ ที่รัก ที่รัก <laughs> แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่รถนะคะคุณรถก็ โรงแรมนะคะมันเป็นรีสอร์ทนะคะเพื่อนๆจ๋าก็กินข้าวเสร็จ ก็ข้างในก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะคะเพราะว่าก็เกรงใจเนาะโอ้โหลม ก็เกรงใจนะคะเพื่อนๆจ๋าก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็ถ่ายอาหารถ่ายนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็อยาก spend time ด้วยค่ะเพื่อนๆอยากจะมีเวลาคุยกันกับคุณโรสนะคะ แล้วก็ คุณโรสน่ารักนะคะสามีคุณโรสแบบครอบครัวของคุณโรสน่ารักมาก <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนเสมอนะคะรักษาสุขภาพนะคะบ๊ายบายค่ะ See ya นี่ค่ะแกจะให้ดูนะคะโรงแรมนี้ดูดีมี เห็นไหมคะ นี่ เรียกอะไร ชิงช้าสวรรค์ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึบ นี่ค่ะ กบจะ แพนกล้องให้เพื่อนๆชมนะคะวันนี้ท้องฟ้ามืดมาก นี่โรงแรมนี้นะคะ